นะคะทุกคนพบกับช่อง Ice Channel เดอะแก็งค์ วันนี้กำลังจะเดินกลับคอนโดจูนี่นะครับ ชิปะ อันนี้
ฝนปอยด้วยนะคะ
ตอนนี้ฝนปล่อยนะคะทุกคน เนี่ยทุกคนเราเห็นวัดด้วย
แต่เราต้องรีบกลับก่อนเดี๋ยว ถ้วยศาลพระภูมิค่ะ
วัดแก
อ๋อ
ดูวัด
<laughs> อ๋อ ก็ดอยสุเทพวัดดอยสุเทพไง
ใช่ทุกคน นี่นะคะกำลังเดินกลับเดี๋ยวให้ดูหน้าเราก่อนนะคะครับ
ก็คือปกติเวลาตื่นมา ออกไปตรงระเบียงอ่ะ
เนี่ยทุกคนเห็นฝน
มันจะเห็นวัดดอยสุเทพตลอดเลยนะคะ เพราะว่า วิวห้องเราอ่ะ มันจะเห็นเป็นภูเขา แต่ที่มันไม่ดีเพราะว่ามันจะมีเหล็กมากั้นแต่ว่า วิวถือว่าดีและอากาศก็ดีนะ
โอเค ตอนนี้ก็คือฝนเริ่มตก ตอนนี้ตกยิ่งกว่าเดิมอีกทุกคน
มันปล่อยๆแต่มันมันไม่ได้ตกหนักอะ
ตอน มันไฟปล่อยนะคะ เม็ดมันใหญ่กลางกลางนะคะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปตรงนู้นเลย
ถึงแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะกำลังจะเลี้ยวเข้าคอนโดค่ะ
คุณ
มันจะอืดอ่ะ
สะอึกเลยนะ นี่นะครับถนน ร้านก๋วยเตี๋ยวจ้า ร้านก๋วยเตี๋ยวยั่วๆ เดินตรงไปต่อกันเยย
นี่จ้านี่นี่คอนโดเหรอนะ
นี่จะถึงเยว
เนี่ยเป็นประตูทางเข้าด้านหลัง
ไอ้เป็นตัวทางเข้าด้านหลัง เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย นี่ไงก็เข้าไปข้างในแล้วนะทุกคนดู
ใช่ค่ะ แต่เดี๋ยวจะเราจะต้องเดินเข้าคอนโด อันนี้เป็นตึก <laughs> อันนี้มันเป็นตึกที่สองนะคะ ตึก แต่ตึกที่เราอยู่เราจะอยู่ตึกที่หนึ่งนะคะ เราก็ต้องเดินไปซึ่งมันแบบติดติดกันเลยนะคะ
ใช่
แต่ว่ามันไม่ได้ไกลอะไรกันมาก แต่ก็ต้องเดินนิดนึง นะคะ
โอเคค่ะทุกคน เมื่อกี้ฝนตกหนักมาก นี่ฝนเริ่มฝนตกหนักแล้วกำลังจะขึ้นลิฟต์กันนะคะทุกคน อ๋อลิฟต์
ค่ะ เราจะไม่เปิดเผยที่อยู่นะคะทุกคน อ้าว
ลิฟต์เปิดอีกแล้ว
อยู่ใกล้ลิฟต์เกินไปค่ะ
ชวน สวย ไปเจอกันบนห้องกันเลย
สวย
ที่คอนโดนะจ๊ะแค่นี้นะครับก็ถ่ายมาเล่นด้วยกันเฉยๆนะทุกคน แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะ <laughs> บ๊ายบาย